อยากกินนะมันน่ากินมากเลยนะคือ มันคืออะไรยังไม่ดูเกิดไม่ทันสักอันเลยอะ ต้องลองชิมต้องลองชิมดูปอเปี๊ยะแล้วกันนะนี่ปอเปี๊ยะ
กินข้าวไม่กินหวานครับกูอิ่มแล้ว
สู้ฟันนะสู้ฟัน
พี่เห็นเร็วแต่งหน้ามาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะเอาจริงๆยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไม่แล้วหนูมีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่า
จริงฟ้าแต่งหน้านานมาก
ทำไมอ่ะก็แต่งกับเธอ
นี่เลโอค่ะไม่ใช่เจ้าสาวแต่งตั้งแต่ตี 3ไปจนถึง10 โมงไม่ได้
คิดว่าจะได้ใส่ชุดอะไร
เท่ๆแน่เลยน่าจะแบบ ดำๆมากแบบว่า dark dark อะ dark dark
dark dark อะไรเดลินิว
อ๋อ
อันนี้ดูออกแล้วรุ่นปลอมค่ะ ชุดแล้วเมื่อวาน งงมาก สอนลูกให้เป็นแบบนี้เหรอยังไง
ไม่มันเป็นเอง ไม่น่าให้อยู่กับปาร์ตี้เยอะเลย ปาร์ตี้นะคะ IGPAA เข้าไปได้เลยค่ะ
เป็นคนทำชุดให้น้องค่ะ
ใส่นั่งชิดเตียงฝั่งนี้เลยปาร์ตี้
โอ้โห
ยังไง
ไปถ่ายที่อื่น
อันนี้อร่อย
ปกติกินเยอะป่ะอีกอะ
ไม่หยุดกินตลอดเวลากินแบบตลอดเวลาจริงๆถ้ามีทั้งหมดอยู่บนโต๊ะ ก็คือหมด ถ้าไม่หมดคือจะเสียดายแล้วก็พูดว่าเสียดายอยู่นั่น
หนูกินยังไงให้แบบตัวแค่นี้ลูก
เอองงนะ
กูแค่อ้าปากให้ลมเข้าไปเนี่ยกูก็อ้วนขึ้นมา2 โลเลย
เคยไปนี้ไปกองถ่ายนางสามารถกินตั้งแต่เที่ยงไม่มีถ่ายแล้วนะกินตั้งแต่เที่ยง
ไม่กลับบ้าน
ยันข้าวเย็นไม่กลับบ้านกินตั้งแต่เที่ยงนั่งอยู่บนโต๊ะนั้นจนข้าวเย็นแล้วก็กินข้าวเย็นต่อ
ผู้จัดกองไหนจะจ้างเลโอไตนะคะคิดหน่อนะคะ คุณจะเสียค่าเพิ่มอีก2 มื้อ
บางทีนัดเย็นนัดเย็น
นัด
นัดเย็น
นัดเย็น
เกือบแล้ว เอาออกมา นัดเย็นมาเที่ยงเพื่อมากินข้าวมาดูเรียกหน้านะ
แล้วมาทำอะไร ก็คือกินไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
กินไปเรื่อยๆจนกว่าเย็นเย็นเสร็จก็กินเย็นอีกแล้วก็ไปแต่งหน้าทำผมเข้าซีน
งงมากผู้จัดจะจ้างเลโอไต
แต่ถ้าแบบว่าจ้างแล้วก็ไม่มีงบอาหารจริงๆบอกได้เดี๋ยวซื้อเองแต่ขอให้จ้างไว้ก่อน
บุญเปรมกินน้อยครับเอ้ยอย่างนี้ได้ปะ
คุณเป็นกินน้อยแต่ผู้จัดการ
นี่กูกินอากาศค่ะ
ไม่ได้ไปผู้จัดการเดียวมีบุ๊กคนไปทีนึง6-7 คนอันนี้ไม่เท่าไหร่พี่แอนมี Tupperware ไปด้วยนะ นี่ก็เหมือนไปชี้แล้วก็พูดว่าอันนี้เอากลับได้ไหมครับอันนี้กินได้ไหมครับ
เปลี่ยนเป็นที่ช่างไฟ
งงมากอะไรบุ๊กเมื่อไหร่จะขึ้นมาก่อน
Morning
Morning
อีบุ๊กอะไรนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว เขา standby กันทุ่มหนึ่งนี่
ทุ่มหนึ่งเรายังเหลือ
เรายังเหลือเวลาอีก
ครึ่งชั่วโมง
เรารีบมาสายกว่านี้ได้อีกนิดเดียวอะ
อีกนิดเหรอ
อีกนิด
งั้นกลับเดี๋ยวมาใหม่ได้ปะ
ลงไปซื้อกาแฟก่อนไป
แป๊บเดียว
ชุดมาแล้วค่ะอีกแป๊บเดียวเห็นแน่
บุ๊กมาแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ทันคุณโดนตัดอยู่ อยากเล่นด้วยอ่ะ เตารีด
ลองรีดหน้าไหมพี่กา
หน้าผมไม่ยับกับปาร์ตี้เลย
พี่ปาร์ตี้อ้วนค่ะไม่ได้หน้ายับค่ะ
แรงไม่ได้เสียงอะไรหาที่เสียงไม่เจอ ว่ามันเป็นยังไงอีพวก
สามตา
ที่เราเข้าโรงแรมใหม่ไหมสตาร์โฮเทล
สตาร์โฮเทลหรอ
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้เลยดูดิ
เอาทุกวันเลยเหรอ
แต่ของพี่ต้องมีที่นวดในตัวนะ
บุ๊กที่ออกอากาศอยู่ อันนี้ตัดออก ตัดออกไปตัดทิ้งนะเนี่ยตัดออกอากาศนี่นะ
ตัดออก อันนี้ตลกถ้าไหนลองพิมพ์มาใต้เมนซิว่านวดนวดอะไร
จะไปต่อให้เอง
มึงแต่ต่ำขนาดนี้
มึงอย่าเอาเข้าหน้าตัวเองมึงบอกมึงแหละ
ฮอนถ่ายน้องปะ
มึงเดินไม่หยุดเลย
ถ่าย
ตัวไม่ถูก
โรงแรมนี้มีคนนอนบ้างดิ
อุ้ยอุ้ย อันนี้ตลกอันนี้ตลกเลย
มันนอน ไอ้ก้าเลยอีบุ๊กจะเปิดหนังนะอันนี้ตลกมาก
มันเล่นจริง เมื่อกี้กูเล่นเฉย
รออะไรล่ะ
งงมากไม่มีแล้วอันเนี้ยเบื้องหลังหรืออะไรก็ไม่รู้ในปีการช่าง
เลโอมาแล้วคอนเซ็ปต์ monster นะฮะส่วนไต่มาแล้วคอนเซ็ปต์มัทฉาครับ
มัทฉา
ไม่ตีอ่ะ
อะไรบุ๊กมึงโยนอะไรมามึงแบบคิดก่อนด้วยว่า
โอ้โห
มันไปต่อได้
โอเคโยนกันได้เลย ทำไรอ่ะหรือว่าจะดูคลิปเสือไหม
ผมว่าคล้ายๆหมีใน Toy Story ภาค 3
เออเห็นไหมน่ารักขึ้นเลย
ที่เป็นตัวโกงอะพี่
เลยอ่ะเนาะ
นี่คือท่าหาเครื่องประดับนะคะ
นี่นุ่ม
ขอบคุณครับ
นี่หนุ่มทำให้ผมฟูทั้งแผงเลยป่ะแบบตอนนี้มันแหว่งเป็นร่องเกาหลีใช่ไหม เนี่ยหน้าตอนนี้มันแหว่งเป็นร่องเกาหลีทีนี้เราว่าเวลาถ่ายมามันจะดูแบบ ทำให้มันเต็มหน้าผากน้องไปเลยได้ป่ะ
เดี๋ยวงานเริ่ม4 ทุ่ม
ไม่ทันแล้วค่ะ
รีบค่ะรีบไปกินส้มตำกันเถอะเราอ่ะ
เขาบอกมาว่าไม่ทันแล้วมันจะสายแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังเดินชิวอยู่ อะไรครับ
อาจจะขอหน้าติด
อะไรครับ
เขาอยากจับมือเปล่า
อ๋อนี่
แอบได้อันตราย
นี่ มันยาวมาเลยนะ
มันยาวมาเลยนะ
อะไรยาวเลย
พี่สไตลิสต์ขา
เฮ้ยเขินทำไมเท่หรอ
เท่โอเค
เท่
มั่นใจแล้วไม่เขินแต่ว่าไม่เขินแล้วเมื่อกี้พี่ฮอนบอกว่าโคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวจัด
โอกับน้องไต่ค่ะขอเสียงนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราต้องแอบยืนกันมีระยะห่างนิดนึงค่ะขออนุญาตนะคะ
แต่ต้องห่างกับโอไหมครับ
ไม่ต้องห่างกันก็ได้ค่ะให้พี่เป็นคนเดียวที่ห่างออกไปขอบคุณนะคะ
เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานบุญงานนี้เนาะเพราะว่าโอ้รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ทำแล้วสบายใจมากเลย จบแล้ววันนี้จบงานแต่ว่ายังจริงๆยังไม่จบใช่ไหม
ใช่เรามีไปเปลี่ยนชุดกันครับ
ใช่เลยเปลี่ยนชุดกลับชุดนี้เขาบอกให้ไปเลยนี่ก็กะอยู่ว่าจะใส่ไปเดินสยามหน่อย เท่ๆหน่อยมันค่อนข้างหนาวครับเราก็เลยต้องหาชุดอะไรพวกนี้มาใส่ อันนี้เป็นขนอะไรอะไดโนเสาร์หรือเปล่า
อุ้ยไปกันใหญ่แล้ว
หรือว่าขนฮิปโปนี่เป็นขนฮิปโป
ไม่มีขน
เดี๋ยวเราไปสรุป บทเรียนทั้งวันนี้มาที่โรงแรมเลยครับ
ไปเจอกันที่โรงแรมครับผม จบไปแล้วนะฮะ
จบแล้วหนึ่งวันกับโอไตนะครับเป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เพราะว่าหนักชุด นี่แต่คือชุดนี้บอกได้เลยว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคอนเซ็ปต์ชุดสัตว์ประหลาดของเราหรือไม่แน่อาจจะมีชุดใหม่
ก็ต้องลองติดตามกันนะครับ ว่าชุดจะเป็นชุดอะไร หรือว่างานหน้าจะเป็นชุดอะไร
ขอแบบขอเบาๆได้ไหมงานหน้า
ไม่ได้
เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
เสียงใคร เสียงเข้ากล้องครับเมื่อกี้เสียงใคร
โอเคนั้นชุดหนักๆเหมือนเดิมได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่างานหน้าเราจะใส่ชุดอะไรกัน challenge โอไต่กับชุดของเขานะครับ เจอกันฮะ
เจอกันครับ
อ่ะงั้น ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ
แผ่นเข้าโคมไฟ จบ